ลักไปจนเสียพื้นเดียว
เออ
เสียใจหลาย
เขาขังไข่
จริงๆก็พูด
เอา
หาว่าบอกว่าเนี่ยหากันอยู่
ว่าจะได้ที่พุ่นมื้อนี้ว่าไง
เขาขังใคร
บ่มีอะไรนี่
หม่องขี้หม่องหมอลำนั่งนี่ว่าไง
นี่มันสิเป็นประวัติศาสตร์ได้นี่บ่มีอะไรได้บ่เฮ็ดแล้วเพราะว่าเจ๊งแล้ว
รุ่นแรก
เดียวรุ่นแรกรุ่นเดียวเจ๊งแล้ว
เก่ง
โอ้จะเล่น
นี่หยังเก่ง
แล้ว
ฮะ
คนเก่งหรือบริษัท
บริษัทการใส่เจ๊งแล้ว
เขาตอนนั้นก็นั่นครับเขาหันมองเดียว เดี๋ยวเข้าเลย นั่นแหละนั่นแหละเออ แล้วก็โค้งเขามานี่แหละ หรือเจ้าสีหดโตแล้วก็เขามานี่ก็ได้
ได้
ได้ต้นลูกพี่เขามาได้ไหม
เขาเข้าไปหลายขั้นแล้วนี่นะ
เออ
เขาเข้ามาหลายขั้นแล้ว
ถอยถอย
คือเขามาหลายขั้นแล้ว
หลายคันแล้วไปก็ประกล้าเขามาเรื่องเขาได้จอด
นี่เดี๋ยวเขาจอดนี่ก็ได้
เป็นสนิทสักคน
จอดนี่ไป
สบายดีพี่น้อง
เอาหมองนั่งเขาหมองนี่วางไดคุยแล้วไป
นะ
หมองนั่งหมอง
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนยังบอกกัน
เดี๋ยวเอา
มีเลนได้เลยสองเขา
ข่าวนี้แบบว่า ช่วงนี้ข่าวช่วงนี้กำลังเป็นกระแสมาก
นอนนี่มันยังอีกได้
ได้แต่ของดีไว้นี่ก็ได้
แต่ของดี
เฮ้ย
เอาหลวงปู่มาดิ
อิหยังนี่
สินั่นแม่หลวงปู่นั่งอยู่ไหนแม่ เนี่ยรุ่นสทจันปีนทวงบ่ไปยัง
พูดอะไร
หลวงปู่เสือด้วย
เอาละว่าติ
นั่นเดียนั่นเห็นไหมหลวงปู่เสือกระทะเดือดนี่ไหม
สาธุ สาธุสาธุ
แล้วคือบ่อันทักมาหาใคร
ว่ามันเสือโคราชไหม
โอ้คนละเสือบ่
เสื้อกระทะเดือด
เสือกระทะเดือดไหม
คือจังโทรมาบางหาหน้าที่นี่แหม
นั่นหลวงปู่เสือกระทะเดือด
บ่เอาเดือดก็เดือดแต่สิเดือดต้องห่อนปันอยู่เนาะ
เอาว่าแมนมันคนละนี่ตัวเท่า
เอออันนี้ให้คอย อันนี้ให้เจ้า
อ่ะพี่น้องครับวันนี้ไม่ต้องกลัวฝนนะครับเพราะว่าสถานที่โอเคมากเลยอ่ะ
อันนี้ให้เด็กน้อย
พอพญานแล้วบ่ได้ดิสัน
นี่บ่ เราบ่ได้
พอนี้อัดพญายางไปหั่นแม่นั่นแหม่
พ่อ พญาอาพญา
แล้วนางอยู่หั่น
ไปไม่อายเรียน
ไปหลวงปู่
ไอ้
เนี่ย จังไหนที่เขาเจ้าให้เป็นที่เขาคนนี้ล่ะ แต่ว่าเขาสี
เฮ็ดจังได๋หั่นเฮาสิอยู่จังได๋หั่นให้ซ้ำนี้
อยู่จันเฮาก็อยู่นี่แหล้วอ้ายอยู่ในนี่แหละ
สิอยู่แบบใดบัด บ่หันให้เบิดโลงนี่บ่ได้ว่า
เพิ่นให้ซ้ำใดล่ะ
นี่ให้นี่แหมนี่แหมนี่แหมนี่
ให้มีเส้นติ
นี่แหมเสานี่แหม ส้นไปนี่แหม
เสาใด
นี่ไอ้ยืนนี่แท้นี่ยาวพุ่นน่ะ วานหมอลำซิ่งแหม
ตี รถตามก็คือ
นั่นไม่ยังไรรถสทจันทร์ไฟฟ้า100% 2 ล้าน
เนี่ย
นั่นดิ เอาผ่านบ่มันเอาผ่าน
มาไฟฟ้า
เห็นไหม ข้างในมี4บอร์ด
รถไฟฟ้าบ่
ไฟฟ้า 100% เลย
รถบ้านนอนสิบ่
ฝั่งใน
รถบ้านนอนบ่รถ
ข้างในขี่ได้4คน
ชี้ได้หน่อยเพราะ
ตายสี่คน
นี่คือบรรยากาศในช่วงนี้ครับพี่น้องครับ ล่าสุด รถเวทีเฮาก็กำลังทยอยมาใกล้สิมาครบกันแล้ว พอมาครบแล้วปุ๊บก็ ลงของจัดการตั้งทันที เอารถคันนั้นเขาบ่ได้ไอ้อีหลีจันอยู่ จัน รถคันนั้นเขาบ่ได้อีหลีนะ นั่นเขาบ่ได้แต่หัวนี่ ได้แต่หัวนี่เห็นบ่นี่ <laughs> โอ้ยหันงาน เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ เวทีเฮาลงแล้ว ป่าแจ้งออกมาแล้วแดด แจ่มแล้ว แดดแจ่มแจ๋แล้ว สัญญาว่าจะเป็น หมอลำอยู่แถวนี้ มีส่ำนี้แหละ แถวยาวไป ในโรงนี่จะเป็นรถจอดเลย วิดจากสายฟืนนี่ไปก็จะเป็นรถจอด รถมอเตอร์ไซค์จอด มอเตอร์ไซค์จอด มื้อนี้อยู่ตลาดพันล้านครับพี่น้องครับ ตลาดพันล้าน นครปฐม พี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังใจกันแล้วกัน ก็จะมายาวลำเพลินนำกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยง ให้กำลังใจช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL โอเคครับ คลิปนี้ไว้คลิปนี้พอเป็นคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ